คนที่คุณรักเขาฝากเพลงนี้มาให้คุณ นี่คือคำทำนายของคุณ บอกเลยไม่ต้องลุ้น ว่าเขารักคุณ มีคุณแค่คนเดียว ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะต้องบอกเลยค่ะคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ อาจจะเป็นแฟนของคุณก็ได้นะคะเป็นคนคุยของคุณก็ดีนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่อยากจะบอกกับคุณ มันเป็นการ confirm มันเป็นการยืนยัน ที่อยากจะให้คุณรับรู้อารมณ์ความรู้สึกของเขา ว่าเขารักคุณค่ะแล้วก็มีคุณแค่คนเดียวเขารู้สึกดีๆกับคุณมากๆแค่เพียงคนเดียว หากคุณยังสงสัยนะหรือว่า อาจจะรู้สึกสับสนว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะหรือว่ายังรักคุณอยู่ไหมหรือว่ารักคุณจริงๆหรือเปล่า นี่คือข้อความที่เขาอยากจะยืนยันกับคุณค่ะ ว่าเขารักคุณจริงๆแล้วก็รักคุณแค่คนเดียวด้วย ใครรักทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ